สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ JP on the Go ep แปด ใน Iceland แล้ว วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ของการเดินทางนะคะ เราอยู่กันที่ฟาร์มม้า Stóra Eskesa ทางตอนเหนือของประเทศ Iceland แล้วจากฟาร์มม้าเราจะเดินทางไปทางตะวันตกอีกนะคะ ไปสู่คาบสมุทรที่ชื่อว่า Snæfellsnes peninsula ไปนอนที่เมืองตัว G นี่นะคะ ที่อ่านชื่อยากๆหน่อย Snæfellsnes peninsula เนี่ย หลายๆคนนึกไม่ออกมันคืออะไร แต่อยากบอกว่ามันมีภูเขา Kirkjufell ที่ดังๆอะค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไปเจออีกเยอะแยะมากมายเลย อยากให้ตามมาเที่ยวกันจริงๆค่ะ เช้านี้ตื่นมาลมไม่ค่อยแรงนะคะ เราก็เลยได้โอกาสบินโดรนสำรวจความสวยงามรอบๆนี้อีกหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามีภารกิจเข้าไปชมฟาร์มของคุณแมกนัสกันต่อค่ะ คุณแมกนัสจะพาไปดูให้อาหารม้ากันนะคะ เราลองถามคุณแมกนัสนะคะ ถ้าวันไหนอากาศดีเนี่ย เขาก็จะปล่อยม้าให้ไปกินหญ้าตามภูเขาตามทุ่งอะไรได้เอง แต่ถ้าวันไหนอากาศไม่ดี ม้าก็จะต้องได้รับการให้อาหารในวันละ สี่ถึงห้า ครั้งเลยค่ะ ถ้าอยู่ในโรงนา โอเค คิตตี้ เห็นไหม แมว แล้วว้าว โอ้ เห็นไหม มันดูท้องอยู่จริงๆ I wanna hold Oh don't drop it. Oh, just two. Oh, she's so young. I, I think she looks so young. This is her first? No? Oh.
มีลูกยังไม่ดุอีกเนอะแมวบ้านเราเนอะถ้ามีลูกอ่อนเนี่ยดุ
<laughs> ใช่ กำลังออกเดินทางจากที่พักฟาร์มม้าของเราไปแหลม Snæfell ไม่รู้อ่าน Snæfellsnes หรืออะไร Snæfellsnes สักอย่าง ก็เป็นเหมือนยื่นออกไปในทะเลค่ะ เป็นเหมือนนิ้วยื่นออกไป เป็นที่อยู่ของภูเขาที่โด่งดังมากก็คือ Kirkjufell ไม่ได้ออกอ่านไม่ได้อ่านว่าเคิร์กนะเมื่อเมื่อวานคุณแม็กนัสเจ้าของที่พักบอกว่าอ่าน Kirkjufell
Kirkjufell
ตอนนี้เราอยู่บน gravel road นะคะ ถนนลูกรัง จะขับได้ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่นะ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บางที่หกสิบ
ทางเอ่อบางที่หกสิบคือแล้วแต่ตำแหน่งก็คอยดูป้ายนะ Snæfell Peninsula ให้มันจะมีสองทางใน Google Map อะให้เลือกทางที่มันยาวกว่า เพราะอันนั้นน่าจะเป็น main road เป็นหลัก ทางสายหลักสายหนึ่ง เราเลือกทางที่สั้นกว่ามันเป็นทางลูกรังค่ะมันจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็วิ่งได้ช้ากว่า มาแวะซูเปอร์ เอ็น วัน หาอาหารกลางวันกันนะคะ แล้วก็ไปเดินสำรวจแล้วเหมือนจะมีไอติมขายด้วย เขาบอกว่าไอติมที่ปั๊มนี่เจ๋งต้องลอง ดิบคาราเมล ว้าว ห้าร้อยกว่าโครน Thank you
เอาไหมคะนะ ฮอทดอกมันคืออันนี้
นี่
แต่แม่ไม่รู้ว่ามันเป็นต้องสั่งฮอทดอก นี่ไงไปบอกแบบว่าฮอทดอก
อืม I love caramel. ใกล้จะเข้าเขตแหลม Snæfell แล้วนะคะ ฟ้าดูดีขึ้นเยอะเลย หวังว่าวันนี้อากาศจะดี ตอนกลางคืนจะยิ่งเคลียร์ ไม่มีเมฆ พอเราเริ่มลงจากภาคเหนือของประเทศนะคะ เข้าสู่ทางตะวันตกมากขึ้น ภูเขาก็เริ่มไม่ค่อยมีหิมะแล้ว ก็กลายเป็นภูเขาหญ้านะคะ แต่วิวก็ยังสวยงามแปลกตาอยู่ ตรงนี้มีทั้งมอส มีทั้งภูเขาสีดำ แล้วก็มีภูเขาหิมะด้วยนะคะ สวยแปลกตาดี
ตามาก
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ แถวนี้วิวแปลก รู้สึกกันว่าเหมือนอยู่นอกโลก ด้วยความที่วันนี้เราไปเลือกเส้นทางที่ไม่ใช่เมนโรดนะคะ วิวเราก็คงแปลกๆกว่าคนอื่นหน่อย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ไปถนนสาย ห้าสิบสี่ เราก็จะเข้าสู่ทางหลักและ แล้วก็จะเข้าสู่สวนที่เป็นแหลม Snæfellsnes นะคะ Peninsula แห่งนี้เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนมินิ Iceland เพราะมันรวบรวมสิ่งที่มีใน Iceland หลายๆอย่างเข้ามาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น glacier เป็นทุ่งมอส เป็นภูเขา เป็นทะเลอะไรเงี้ย เขาก็เลยมีจัด one day tour จากเรคยาวิก สามารถนั่งรถทัวร์มาเที่ยวเลยก็ได้เพื่อสำหรับคนที่ไม่ได้ไปเที่ยว Iceland ขับรอบเกาะอะไรเงี้ย สามารถซื้อ one day tour มาเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ โอ้ ตรงนี้นะคะเป็น เอ็น วัน แล้วก็มี Information Center เป็น Snæfellsnes Visitor Center นะคะ เท่าที่หาข้อมูลเนี่ยเหมือนแทบจะเป็นจุด จุดหลักเลยล่ะที่เราจะเข้าห้องน้ำได้นะคะ แล้วก็อยากได้ข้อมูลแถวนี้ก็มาตรงนี้ ใน Information Center ก็จะมีข้อมูลนะคะ อย่างที่เราเห็นว่าเราเห็น Snæfell เนี่ยเป็นแหลมยื่นนะคะ ทางแผ่นดินอยู่ทางนี้ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นทะเล อืม นี่อยู่ฟ้าๆตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะขับไป อาจจะถึงแถวกลางๆแถวเนี้ย แล้วก็วนขึ้น เดี๋ยวดูอีกที อันนี้ก็เป็น เอ็น วัน อีกที่ที่ดูวิวสวยมากเลย เห็นภูเขาอยู่ฉากหลังนะคะ นี่ นี่ วิวดีมาก ตะกี้ห้องน้ำตรงเนี้ย เสียเงินนะคะ ประมาณ สองร้อย ครูน่า แต่โชคดีวันนี้เครื่องเสียพอดี ทุกคนได้เข้าฟรี เครื่องเก็บตังค์เสียนะคะ จุดที่เราจะแวะตรงนี้มีชื่อน่ารักน่ารักที่เราอ่านเองว่าตริตุงกานะคะ เป็นชายหาดที่เป็นแหล่งที่อยู่ของแมวน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นแบบ Pay to Park นะคะ ให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายเงิน เดี๋ยวเราลองดูซิไหน อ๋อ นี่ภาษา Iceland ต้องไปอันนู้น อังกฤษอยู่ทางนู้น
อยู่นี่ค่ะ
เขามีอยู่สองพันนะคะ มี Grey Harbor Seal กับ Grey Seal นี่ Grey Seal
Let me my eye because
Grey Seal จะหน้าแหลม บางทีเรียกว่า Horse Head Seal อื
so cute.
ม เวลามาดูแมวน้ำก็จะต้องเงียบเสียงไว้นะคะ แล้วก็อยู่ห่างเขาตามระยะที่กำหนดในป้ายนะ อ่า ใช่ หาดทรายที่นี่เป็นสีขาวนะคะทุกคน ซึ่งจะหายากเหมือนกันที่ Iceland ส่วนมากแล้วจะเป็นทรายดำตรงกล้องนี้อาจจะไม่เห็นนะคะ อยู่ไกลมาก ตรงกลางแถวนี้ วันนี้น้องซิลเขา keep social distance กับเราเป็นนิดนึงนะคะ ก็เลยแทบจะไม่เห็นกันเลย
นอกจากจะมีซีลแล้วก็จะมีซากของปลาวาฬเกยตื้นนะคะ นี่คือโครงกระดูกปลาวาฬของจริงที่เกยตื้นอยู่ตรงนี้เลยอืม อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เพิ่งว่าเหมือนแอตลาสหรือแอ็กซิสแอตลาส <laughs> มีรู น่าจะเป็นกระดูกคอ ซี หนึ่ง เพราะว่ามันมีรู ต้องน่าจะเป็น ซี หนึ่ง ใช่ไหมคะที่มีรู
หมดเวลาวิชาทบทวนกายวิภาคศาสตร์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปโบสถ์สีดำที่โด่งดังนะคะ ไม่แน่ใจว่าคำว่าดำเนี่ยออกเสียงว่าอะไรนะ แต่ว่าถ้าอ่านเราอ่านเราก็จะอ่านว่าบูเดียเคียกจ่า เคียกจ่าก็คือเชิร์ชนะนี่นะคะ โบสถ์สีดำที่โด่งดังของที่นี่
ใครที่มาแหลม Snæfellsnes แห่งนี้ก็จะต้องมาแวะถ่ายรูปกับโบสถ์สีดำหลังเล็กอันนี้นะคะ ยิ่งวันที่ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้านี่สวยงามมากๆเลย วันนี้เราขับไปไม่ถึงส่วนที่เป็นธารน้ำแข็ง Snæfellsjökull นะคะ แต่ว่าคลิปต่อไปจากนี้เห็นจะน่าจะเห็นอยู่ทางขวามือ
ว่ายอดเขาขวามือนะคะ น่าจะใช่ Snæfellsjökull บอกว่าเป็นยอดที่สูงที่สุดในแถบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยมีหิมะปกคลุม Snæfell ก็คือ Snowfall นั่นเองจุดต่อไปนะคะ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ Arnastapi หรือว่าเราท่องว่าอานาปานสติ ถึง Arnastapi นะคะตรงนี้เป็นจุดจอดรถของ Arnastapi นะคะ มีเพื่อนเยอะเลย ตรงนี้มันก็จะเหมือนหมู่บ้านที่อยู่ริมทะเล แล้วมันจะมีลักษณะของแก่งหินอะไรสวยๆ มีหินที่ฟอร์มเป็นรูปสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พัฟฟิน <laughs> ไหนโชว์นกพัฟฟินก่อน โชว์นกพัฟฟินก่อน
เย่
เอ๊ะนกพัฟฟินมีถุงตั้งชื่อแล้ว
ชื่ออะไรนะชื่อนกอะไร ตั้งชื่อว่าอะไร I don't remember.
ใครที่อยากจะมาตามหานกพัฟฟินที่ Iceland นะคะ ของเรามาหน้าเกือบเกือบสปริงนะ เขายังไม่มานะคะ เรากลับมาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นกพัฟฟินก็เริ่มมากันแล้ว ก็คือเขาจะมาช่วงประมาณปลายเดือนเมษาต้นพฤษภาค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ของบาดัวนะคะ ซึ่งบาดัวเนี่ยเชื่อว่าเป็นครึ่งคนครึ่งโทรลนะคะ ที่เป็นผู้ปกป้องแหลม Snæfellsnes แห่งนี้อยู่ หมู่บ้านอนาสตาปินะคะ เรียกว่าเป็นเป้าหมายของคนที่มาตั้งรกรากอยู่ที่ Iceland เนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณเลย ด้วยความที่ในทะเลตรงนี้เขาบอกว่ามันมีปลาอยู่เยอะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลอยู่มากเลยค่ะ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเขาก็ได้รับการพัฒนากลายเป็นเมืองท่องเที่ยวขึ้นมาแทนนะ แต่เราคิดว่าความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของเขาก็คงยังเยอะอยู่มาก ดูจากปริมาณนกนางนวลก็ยังได้บริเวณชายฝั่งของอนาสปิก็จะมีโขดหินที่สวยงามเนื่องจากมันโดนน้ำกัดเซาะออกไปเป็นรูปร่างแปลกๆหลายอย่าง โดยเฉพาะประตูโค้งตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันที่โด่งดังและนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย
ถ้าใครอยากจะถ่ายมุมสุดฮิตของเมืองนี้นะคะ บ้าน บ้านหลังสีขาวหลังคาสีแดงกับแคนยอนตรงนี้ อยู่ที่อนาสตาปิฮาร์เบอร์ มาจอดรถได้นะคะ เราก็สามารถเห็นยอดภูเขาแหลมๆอันนี้
ต้องเห็นบ้านแล้วก็
ตรงนี้เป็นท่าเรือ แต่วันนี้ไม่มีเรือเลย เงียบสงบมาก เป็น harbor นะคะ
จริงๆ แล้วแถวนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบไปถ่ายรูปกันมากคือตรง Stone Bridge อันนี้นะคะ แต่ว่าเราคิดว่าหลังจากเรากลับมาประมาณเดือนหนึ่งมีข่าวนักท่องเที่ยวตกเขาเสียชีวิตที่อนาสตาปิ เราก็เดาว่าอาจจะเป็นตรงบริเวณนี้แหละ เวลาไปเที่ยวที่ Iceland นะคะ เหมือนเขาจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงอะไรธรรมชาตินะ เขามักจะสอนให้เราอะเรียนรู้ในการที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างนอบน้อม แล้วเราก็ต้องรู้จักระวังตัวเองว่าจุดไหนมันเป็นความเสี่ยงความอันตรายที่เราจะต้องระมัดระวังและไม่ให้เกิดความเหตุการณ์ที่น่าเศร้าขึ้นมา จริงๆแล้วที่เที่ยวในแหลม Snæfellsnes เนี่ยเราสามารถขับไปได้ทางตะวันตกอีกนะคะ ไปถึงสุดของปลายแหลมเนี่ยมันจะมี เกรเชียอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเราอะเลือกขับ ตัดขึ้นทางถนนด้านบนของแหลมนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป Kirkjufell แล้วก็เข้าที่พักกันแล้วค่ะ เวลาของเราอาจจะไม่พอเที่ยวได้ทั่วทั้งหมด เมืองที่ใกล้กับ Kirkjufell ที่สุดจะมีชื่อยาวๆหน่อยนะคะ เราขอเรียกสั้นๆว่าเมืองกรุนดา ดูจากป้ายนี้ได้นะว่าชื่อเต็มคืออะไร
ตอนนี้อีกประมาณสักกิโลหนึ่งหรือสองกิโลเราจะถึงสองกิโลจะถึงจุดชมวิว ที่เป็น Kirkjufellsfoss นะคะคือมีน้ำตก แล้วก็มองเห็นภูเขา Kirkjufell เราคิดว่าภูเขาทางซ้ายเนี่ยแหละคือ Kirkjufell แต่ว่าการมองถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยค่ะ มันจะมองไม่เห็นเป็นแบบหมวกแหลมยอดแหลมที่เราคุ้นเคย ที่ Kirkjufell จะต้องจ่ายเงินนะคะ เป็นที่ private property มี คิว อาร์ code ให้จ่าย หรือว่าจ่ายผ่าน Easy Park ก็ได้ หรือว่ามาจ่ายที่เครื่องนะ จากที่จอดรถนะคะ เดินมาสัก สองสามร้อย เมตร ไม่ไกลมากนะคะ ก็จะถึงน้ำตกแล้ว
Kirkjufell เนี่ยเป็นภูเขาที่เขาเรียกว่าได้รับการถ่ายรูปเยอะที่สุดใน Iceland นะคะ แล้วมุมที่จะถ่ายภูเขาเนี่ยได้ดีก็คือมุมที่เรียกว่า Kirkjufellsfoss คือมุมที่มีน้ำตก สามอันเนี้ยอยู่ข้างหน้ากับฉากหลังเป็นภูเขา Kirkjufell เจ้าของที่ดินตรงนี้เป็น private property นะคะ เขาก็เลยรายได้ดีมากเลย เพราะว่าเก็บค่าจอดรถเพื่อเข้ามาถ่าย Kirkjufell นี่แหละ
สรุปค่าจอดนะคะ เจ็ดร้อย โคโรนา และสามารถ ออกได้ภายในพัน minute ก็คือคิดแล้วก็ประมาณ สิบหก ชั่วโมง แปลว่าคืนนี้เราสามารถกลับมาอีกก็ได้นะ สำหรับ Kirkjufell ที่นี่เขาถ่ายทะเบียนรถตอนเราเข้ามาเลยนะคะ เราพิมพ์ไปแค่อักษรสองตัวแรกมันก็ขึ้นรูปทะเบียนเราขึ้นมาละ
ที่พักที่ Kirkjufell วันนี้ก็ชื่อว่า Kirkjufell Guest House เลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับ Kirkjufell มากๆ ขับรถไม่ถึง สิบ นาทีหรือประมาณนั้น แล้วก็มีลักษณะเป็นทั้งอพาร์ตเมนต์ แล้วก็เป็นเกสต์เฮาส์ คือมีห้องที่เป็นห้องน้ำรวมด้วยกับส่วนที่แยกเป็นอพาร์ตเมนต์มีครัวนะคะ และนี่ก็คือรูปบรรยากาศรอบๆที่พักของเรานะคะ รายล้อมไปด้วยภูเขา แล้วก็มีลำธารมีแม่น้ำ โอ้โห สวยงามมากๆอีกที่หนึ่งเลย
มีอะไรบ้างนะคะ อ่า
อันนี้ลาบทูน่าค่ะ
ลาบทูน่าโรยหอมเจียว อ่า
อ่าอันนี้
ต้มข่า
ต้มข่าไก่ใส่
กับเห็ด
ต้มข่า
เห็ด
แชมปิญองสด
ไก่ อ่า ต้มข่าไก่
อันนี้
ส้มต
ส้มตำผสมแครอท
นี่ ปริมาณเยอะมาก
นะและอันนี้
อ่า อันนี้เมนูใหม่
ำไก่กระเทียม
ไก่ทอดกระเทียม
ไก่ทอดกระเทียม แล้วก็ของเด็ก นี่ ซุปสาหร่าย
สาหร่าย
นี่ enjoy ทุกคน <laughs> ค่ะ ไปกินข้าวกับวิว Kirkjufell นี่ นี่ไง famous mountain นะ นี่ กินข้าวกับวิว Kirkjufell เลย อันนา วันนี้ทานอะไรคะ อันนาทำอะไรทานนะ อันนาทำ
ทำสาหร่าย
ซุปสาหร่าย
ยืนเดินเป็น ได้สบายใช่
หลังจากอิ่มข้าวเย็นเราก็มา enjoy กับบรรยากาศแสงยามพระอาทิตย์ตกที่หน้าที่พักกันอยู่นานเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเราน่าจะไปเก็บภาพพระอาทิตย์ตกที่ Kirkjufell กันซะหน่อย ก็เลยไปช้าไปนิดนึงนะคะ แสงก็เลยเริ่มน้อยไปหน่อยละ ชื่อของ Kirkjufell อะค่ะ คำว่า Kirkja มันแปลว่าโบสถ์ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าภูเขาเนี่ยมีลักษณะสูงชันแล้วก็เป็นยอดแหลมคล้ายกับโบสถ์ ก็เลยตั้งชื่อว่า Kirkjufell แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันลักษณะคล้ายกับหมวกพ่อมดนะคะ ถ้าใครๆเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็น่าจะคิดว่าเออมันเหมือนหมวกพ่อมดอยู่เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราขับรถมาดู Kirkjufell อ่ะ บางทีเรามองไม่เห็น Kirkjufell นะ เพราะว่าเวลามองจากด้านข้างอ่ะ Kirkjufell ไม่ได้เป็นยอดแหลมแบบนี้ค่ะ มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นยอดตัดเหมือนภูเขาอื่นๆนะ เราจะต้องอ้อมมาดูมุมเนี้ยมุมเดียวที่มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นยอดแหลมพุ่งขึ้นไป อย่างอันนี้นะคะ คือวิวจากที่พักของเรา เราจะเห็นลักษณะ Kirkjufell เป็นยอดตัดตรงที่มีสีทองทอง ท้องฟ้าสีทองตรงนั้นนะคะ แล้วลองดูท้องฟ้าไม่มีเมฆแล้ว เคลียร์มากๆ คืนนี้มีลุ้นสุดๆ แสงเหนือของเรา
หนูดับเลยไม่มันแน่มาก
นี่ ห้าทุ่มคืนนี้ เราออกมาเจอออโรรากันแล้ว ถึงแม้จะเป็นจางๆ แต่ว่าเราก็ดีใจมากๆ เดี๋ยวอาจจะแรงขึ้นก็ได้เนาะ
เทคนิคในการตามหาออโรราของเรานะคะ ก็คือใช้แอปที่เรียกว่า Aurora กับ Hello Aurora Hello Aurora เนี่ยมีข้อดีคือถ้ามีคนเขาเห็นออโรราที่ไหนเขาจะถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินเข้าไปใน map เราก็จะรู้จุดที่เขาเห็นออโรราได้เลยค่ะ และวิธีการถ่ายภาพออโรรานะคะ เวลาเรามองด้วยตาเปล่าอ่ะ เราจะเห็นแสงเหนือเนี่ยมันเป็นสีเทาๆ แล้วก็อาจจะเห็นมันเต้นหันมันเคลื่อนไหวอยู่บนท้องฟ้าค่ะ แต่เรามักจะไม่ค่อยเห็นแสงสีถ้า เค พี Index มันไม่แรงมาก เราต้องเอากล้องถ่ายรูปของเราหรือว่ามือถือก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้มือถือก็แนะนำเป็น Night Mode ให้ยกขึ้นมาถ่ายรูปแสงสีเทาอันนั้นน่ะ แล้วเราถึงจะได้เห็นว่ามันเป็นสีเขียว สีชมพู ชัดเจนเหมือนในภาพถ่ายที่เราเคยเห็นกันมาค่ะ
ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่ง เราจะเห็นแสงเหนือจากที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปที่ Kirkjufell กันนะคะ แรงมากๆ แรงมากๆ เต้นระบำใหญ่เลย
หลังจากชมออโรราที่ที่พักแล้ว เราก็ขับไปดูที่ Kirkjufell ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึง Kirkjufell แล้ว ความแรงของออโรรามันลดลงไปเยอะเลย เราก็เฝ้าอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะคะ มันก็ไม่กลับมาแรงเท่ากับตอนที่หน้าที่พักละ โชคดีที่เราได้เห็นจริงๆนะคะ แล้ววันนี้คืนนี้เราก็ถือว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แล้วก็เริ่มจะเกินร้อยแล้วสำหรับ Iceland ทริปนี้เราเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่นี่ได้ครบถ้วนแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้านะคะ ก็ยังมีที่เที่ยวอีกนะ ถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นอะไรมาเยอะแล้ว แต่ว่าการขับให้ครบรอบประเทศเนี่ย ก็ยังมีจุดไฮไลท์ จุดท่องเที่ยวอะไรอีกเยอะเลย แล้วเราจะเข้าไปใน Golden Circle นะคะ ที่เที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่มา Iceland ด้วย พบกันตอนหน้าค่ะของ เจ พี on the go สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ